สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่มนะครับ วันนี้ก็เอาผลบอลเนาะเมื่อคืนนะครับ มารายงานให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ เมื่อคืนนะครับมีหลาย ๆ ลีกนะครับเตะเลยนะครับ รวมถึงฟุตบอลเอเชียนคัพด้วยนะครับ เริ่มเตะกันแล้วนะครับ อ่ะมาดูพรีเมียร์ลีกก่อนนะครับ เมื่อคืนมี หนึ่ง คู่นะครับเบอร์ลี่เสมอกับลูตันทาวน์ไป หนึ่งหนึ่ง นะครับเบอร์ลี่นี่ออกนำก่อนนะตั้งแต่ประมาณครึ่งแรกนะครับ แต่มาโดน ตีเสมอช่วง ทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบ บวกหนึ่งนะครับ ก็แหมแบ่งแต้มกันไป หนึ่ง ต่อ หนึ่ง นะครับลาลิกาสเปนมีเซบีย่านะครับ เปิดบ้านนะครับ แพ้ให้กับอาราเบสไป สองต่อ สาม นะครับบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านถล่มฮอฟเฟนไฮม์ไป สามศูนย์ นะครับลีกเอิงเยอรมันนะครับโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับเสมอกับสตาร์บุกไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็อันนี้จะเป็น อีกคู่นะครับฮาวซิตี้นะครับ แชมเปี้ยนชิพนะ แพ้ให้กับนอริชซิตี้หนึ่งประตูต่อสองนะครับ ก็ฮาวซิตี้เนาะมีได้ยืมตัวคาร์บันโยนะของเราไปนะครับ แล้วก็ที่นั่นก็จะมีไทเลอร์มอร์ตันอยู่แล้วนะครับ ก็แพ้ให้กับนอริชไปหนึ่งประตูต่อสองเนาะส่วนข่าวข่าวของทีมเรานะครับลิเวอร์พูลนะครับ มีข่าวจากดีอิสเอนฟิลนะครับว่ามีความสนใจในตัวกองหลังเนาะของนีดนะครับ ชองโคโทดิโบนะครับ อันนี้มีสื่อท้องถิ่นรายงานนะครับ จากนิสมาแตงนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลเนาะ มีให้ความสนใจนะครับ แต่ว่าจะต้องแลกมากับค่าตัวถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญาช่วงเดือนมกราคมนี้นะ ที่เขาจับมาโยงกันเนี่ยก็เพราะว่า ค่อนข้างนะครับ เจ้าโตดิโบเนี่ยนะครับ มีความสนิทสนมนะกับโกนาเต้นะกองหลังของเราก็ไม่รู้ว่า จะโน้มน้าวให้ย้ายมาอยู่ทีมเราหรือเปล่า หรือลิเวอร์พูลมีความสนใจจริงหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องตามข่าวกันต่อไปนะครับสำหรับการปล่อยตัวอีกคนนะครับ ก็มีพอลกัสเซลนะครับ ตอนนี้นะครับจากที่ร่วมเป็นกองหน้าเนาะในระดับทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ละ นะครับ ก็ปล่อยตัวไปให้สวินดอนทาวน์นะครับ หลังจากที่อยู่กับหงแดงมา สิบสาม ปีนะครับ แต่ว่าไม่สามารถเบียดแย่งตัวจริงได้เนาะก็ต้องมองหาทีมที่จะลงเล่นได้ต่อเนื่องต่อไปนะครับ ก็อันนี้เป็นข่าวเช้าสำหรับวันนี้นะครับ มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเย็นนี้คืนนี้ไปดูบอลกัน แล้วก็เดี๋ยวจะลองทำ ไลฟ์อ่า หลังเกมนะมาให้ทุกคนได้ดูแล้วกันระหว่างคู่คู่แรกเชลซีนะครับกับฟูลแลมนะครับ ก็ฝากติดตาม รับชมกันด้วยแล้วกันนะครับ หากชอบการนำเสนอข่าวของช่องเดชาบอลนี้ก็กดไลค์นะครับ กด subscribe ได้นะครับ ก็วันนี้เช้านี้ไปก่อนครับ ขอให้มีความสุขมากๆในวันนี้นะ วันเด็กแห่งชาตินะครับ ของเราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บ๊ายบาย